สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้มาไลฟ์สดนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
นี่คือบรรยากาศสดๆกันนะครับที่ศาลปู่องค์ดำ
ลูกหลานก็ขอนอบน้อมระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์หลวงปู่หลวงตา
แสนสิริจันทานะครับ
เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลูกหลานมาเมื่อนี้ลูกหลานก็มาเพิงมาผ้าปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช ลูกหลานมาเมื่อนี้ลูกหลานอยากจะมาขอโชคขอลาภจากปู่เด้อขอให้เมตตาแก่ลูกแก่หลานแก่พี่แก่น้อง เพื่อประโยชน์และความสุขขอให้ ปู่องค์ดำ อยู่ณที่นี้จงเมตตาแก่พี่แก่น้อง ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเลขมงคลเด้อปู่เด้อ ในงวดประจำวันที่สิบหกธันวานี่ละสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อปู่เด้อ ก็ขอให้โปรดให้ภายใหญ่ค่ายใหญ่เสื่อมเด้อปู่เด้อ ขอครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรู้แล้วช่วยลูกด้วยบ่ว่าลูกสิอยู่บนบกหรือบนอากาศ ทั้งสี่ทิศและแปดทิศ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ญาณทิพย์
คือมันดับ
ดวงทิพย์ก็ดี ขอให้เมตตาปราณีเอ็นดูและซอยเหลือ ขอให้เมตตาลูกเด้อปู่เด้อ ขอให้เลขมงคลมาในขันน้ำมนต์ของลูก ใหญ่ค่ายใหญ่เสื่อมใหญ่เคลื่อนไปไหนก็ขอให้ออกตรงกับวันที่สิบหกของรัฐบาลเด้อปู่เด้องวดนี้ก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูก ขอให้ ปู่ประทานโชคประทานพรให้แก่ลูกแก่หลานแก่พี่แก่น้องเด้อปู่เด้อใหญ่อับอายใหญ่ค่ายใหญ่เสื่อมเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ยอพ่อย่อแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ใหญ่ค่ายใหญ่เสื่อมก็ขอให้ข้าพเจ้าขังมันครูบาอาจารย์ที่ข้าพเจ้านับถือหลังเรียนมาเด้อ สาธุสาธุสาธุ
สาธุสา
สาธุ สาธุ สาธุ
จงเมตตาเด้อขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อปู่เด้อสามโตก็ดีสองโตก็ดีก็ขอให้มาในมือนี้ ที่ออกวันที่สิบหกก็ออกวันที่สิบหกพี่น้อง
แม่นครับ
สิบหก
อ่าครับสิบหกธันวานี่ปู่ ก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อปู่เด้ออย่าอับให้อายอย่าค่ายอย่าเสื่อมเด้อปู่เด้อ ก็ขอให้ท่านจงเมตตาเด้อปู่เด้อ
สาธุ สาธ
สาธุ
ุ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ ลูกหลานก็ขอนอบน้อม ระลึกถึงคุณบิดามารดาพระครูอุปัชฌาย์อาจารย์หลวงปู่หลวงตา คุณหวานคุณยาเจ้าของปากคาถาก็ดีคุณเวทคุณมนต์คุณเลขคุณยันก็ดี คุณพระฤาษีชีไพรทั้งร้อยแปดตนก็ดีคุณแม่นางธรณีก็ดี ปู่องค์ดำแสนสิริจันท่านาคราชก็ดีคุณเจ้าที่เจ้าทางคุณเจ้าป่าเจ้าเขาเทพเจ้าเราเทวาภูมิสถานในสถานที่นี้ก็ดี ก็ขอให้ท่านจงมาร่วมอนุโมทนาในการเสริมสร้างบุญบารมี ลูกหลานก็จะขอสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อ
คนเบิ่งหลายแท้
เป็นความดีงามเพื่อบุญกุศลก็ขอให้บารมีของท่านจงยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไปขอให้ท่านทั้งหลายที่เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ดีบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ดี ขอให้ท่านจงมาร่วมอนุโมทนากับลูกกับหลานกับพี่กับน้องสาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธ
สาธุ สาธุ
ุ
สาธุ
โย โสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยะสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาระหัง
เพิ่งจะมีคนดูในรอบ
อาโลปิเต
เกือบปี
เออ
หิอภิปูชยา
เออ
คนหลายเลย
มะ สาธุโนภันเตภะคะวา สุจิรปาลีนิพุโตปี ปัญชิมาชนะจานุกัมปมานัสสา อิเมหิสกาเลหิ ภุกตปันนาการภูเต
อันผู้ใดเบิ่งอันนี้แหละที่ตาลาย
หึ
ปฏิคณา
เดี๋ยวนะ
อันผู้ใดเบิ่งนี่แหละที่ตาลายดุกดิกดุกดิกอยู่
ตุอัมหากัง
อืม
ทีกาลตังอิตายา
อดเอาเด้อ
เดี๋ยวเขาก็ดูดูย้อนหลัง
สุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
เขาไม่เข้า
มิ
ไม่เป็นไร
สวาคาโตภะคะวตาธัมโม
ผมไลฟ์เอาชั่วโมง
ธัมมังนะมัสสามิ
ผมไลฟ์สองชั่วโมงไปชั่วโมงไม่มีใครเข้ามาสักคนผมก็ไม่ไลฟ์
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ผมก็ได้ชั่วโมง
สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุสาธุ พุทธังวันทิตวาธัมมังวันทิตวาสังฆังวันทิตวา ข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณัง อีกทั้งคุณบิดามารดาอีกทั้งคุณครูบาอาจารย์อีกทั้งคุณพระฤาษีสิทธิเจ้าทั้งเก้าตน
อืม
จงดลบรรดาเวทวิทยาอีกทั้งเจ้าฟ้าและไพศาลเจ้าฟ้า
เดี๋ยวแค่ร้อยกว่าชั่วโมง
จงเสด็จมาให้พระพรชัย อิติปิโสภะคะวาข้าพเจ้าขออัญเชิญพระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเสด็จมาอยู่เหนือเกล้าเหนือพรหม ขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์จงเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวา ขออัญเชิญพระแม่คงคาจงมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายจงมาเป็นลมปาก
เมื่อก่อนเราไลฟ์แบบ
ขออัญเชิญพญานาคจงมาเป็นสร้อยสังวาล
พันสองพัน
จ้ะ
ขออัญเชิญพระการจงเสด็จมาเป็นดวงใจ
ช่วง ช่วงที่ไอ้ตะเคียนฮิต
ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดจะได้รู้เบื่อหน่าย
พอจบแล้วก็ยังยังไลฟ์เข้าไปกัน
ๆ
เดี๋ยวลงจากคลิปไปยังไลฟ์ด้วย
คุณครูที่ใหญ่ล้นฟ้าคุณครูศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์เลิศล้ำสัพพะ
ไม่
แล้วผลแต่จะขึ้นไปเป็น
ศัตรูวินาศสันติ
พันแล้ว
นะโมนมัสการคุณอาจารย์เชิญท่านมาสู่ตัวข้าจะทำการปลูกมนต์ ปลูกเครื่องทั้งนี้ปลูกสอนต้นทีปลูกกายทุกสิ่งนานา ปลูกน้ำและเลือดให้เดือดขึ้นมา นามะอะนอ นกนอามะอามิมะหิสุตัง สุนะพุทธังสุนะอา สัพเพกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันจาริเค วิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตรุวนาคาเน
เมื่อก่อนเราใช้ เน็ตตรงนี้ไง
อืม
เทหาวัตุมิเขเต
ทีนี้เอาไปใส่นู่นเลย
จ้ะ
ภุมมาจายันตุเทวาชละชละวิสุเม ยักขะคันธปนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุ สาธุสาธุสาธุ น้ำพอเอ้ย มื้อนี้ลูกหลานก็ได้มาเพิ่งมาพาเด้ ลูกหลานก็พาพี่พาน้องพร้อมเพรียงเฮียงกัน มื้อนี้ก็ขอให้เป็นยามตายามดีวันไทยมาลาสีเด้อ ลูกหลานมาขอโศกขอลาภ มาขอเลขมงคลเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
มาขอสามตัวได้ยังพองวดนี้อืม
อืมสาธุ
กับเลขสองตัวของรัฐบาลนี่แหละที่ออกวันที่สิบหกนี่ละท่านว่านี่ละ เนาะพี่น้องเนาะ
สาธุ ครับ
ลูกมื้อนี้ลูกมาขอโศกขอลาภมาขอเลขมงคล ก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อนะพ่อเอ้ย เพราะว่าสองตัวก็ดีสามตัวก็ดีก็ขอให้มา ของรัฐบาลเด้องวดวันที่ประจำวันที่สิบหกธันวานี่ละ
ครับ
สิฮอดนี่ละยังพอเนาะพี่น้องเนาะ
จ้
ครับ
มือนี้ก็เหลืออยู่บ่
า
เออ
จักมือนี่ครับ
ลูกสิมาขอ <coughs> เลขสามตัว กับสองตัว ก็ขอให้มา ในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อ เพราะว่ามื้อนี้ก็พี่น้อง ก็พร้อมเพรียงเฮียงกันมาหลายเด้ ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ดี
ต่างประเทศก็รอถ่ายอยู่ครับ
อืม
ใหญ่อับให้อายใหญ่ค่ายให้เสื่อมด้วยยังพอเด้อขอให้พอเมตตาแก่พี่แก่น้องเพื่อประโยชน์และความสุข
ร้อยคน
หันถึกลูกสิให้เนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
ครับ
พี่น้อง
เราให้ใกล้ตัว
เออเราหายใกล้ตัวแหละ
พร้อมดอกไม้พวงมาลัย
จ้า
ผลไม้มงคลเก่าอย่าง
จ้า
พร้อมน้ำส้มน้ำหวาน
จ้า
พร้อมอาหารของข้าว
จ้า
อืมหมากผู้บุรี
จ้า
อืมพร้อมผ้าเจ็ดสีเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เจ็ดสีตัวก็เลยเพราะว่าอืมก็ขอย้ำพอจงเมตตาขอให้ดูแลซอยเหลือ ได้อับให้อายได้ไข่เสียงเด้อปูเด้อ
สิล่ำให้เบิ่ง
ขอให้ลูกให้หลานมื้อนี้พี่น้องมามื้อนี้ก็ขอให้เป็นยานตายามดีได้ยินว่าย้ำพอศักดิ์สิทธิ์ลูกจะได้พากันมาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ขอให้โปรดให้ภัยขอให้ได้ให้ดีขอให้เป็นมือมหาเฮงมือมหา รวยเด้อปู่เด้อขอให้ได้ให้ดีขอให้มีโชคมีลาภขอให้ปู่ประทานพรเลขสามตัวเลขสามตัวของรัฐบาลเด้อปู่เด้อที่ออกนี้ละสองตัวก็ดีอืมรางวัลที่หนึ่งก็ดีเด้อปู่เด้อโชคลาภไงโอ้อืมขอให้ได้ให้ดีเด้อปู่เด้อเพราะว่าอืมสาธุ
เด้อสาธุสาธุสาธุ
ชาร์จให้เรา
นี่ไงไฟมันเข้า
ที่หนึ่งจะได้แสงโซลาร์เซลล์ไฟสว่างแสงสุดนี่แหละเอออันนี้มืดโพดเนาะที่หนึ่งเนาะแสงสว่างสุดเลยนี่แม่น
มาจากไหนเจ้านะ
อืม
จะมาจากไหน
ต้องแสงต้องจอมมันนะ
หลายช่องเนาะช่องหาเองได้
ซอยซอยซอยเยอะเลยนะ
ครับ
เบิ่งให้จบเด้อจ้ะท่านผู้ชมเบิ่งให้จบพิธีเด้อจ้ะจะได้เลขไปเสี่ยงโชครัฐบาลเนาะจ้ะงวดที่ห้าเนาะจ้ะงวดที่ห้าสี่งวดติดแล้วเด้อจ้ะงวดนี้งวดที่ห้าผู้ใดเบิ่งจบก็มีโชคมีลาภแล้วเด้องวดเบิ่งให้จบพิธีเด้อจ้า
ฟังดีฟังดี
ไลฟ์สดบ่อยๆเดี๋ยวก็
สาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อสาธุรวยๆเฮงๆนำกันเด้อ
ตอนนี้แอดมินที่บ้านช่างจรวดนะคะศาลปู่องค์ดำ
สวัสดีค่ะ คุณคำพันธ์
หมดวันที่สิบหกธันวาเด้อปู่เด้อ ฮอดนี่ล่ะปู่ ขอหลักหน่วย สามตัวเด้อปู่เด้อขอหลักหน่วย
งวดที่ห้ากับอาจารย์จเด็จนะคะ ใครเข้ามาใหม่ ทักทายกันหน่อยนะคะ
ทั้งเพจนี่ผู้ใดน้อนะครับ มาเบิ่งอยู่นำแอดนี่ ท่านหนึ่งเนาะ โอ้ขอบพระคุณหลายๆ หัวหน้าหวันบ่น้อนี่ โอ้โหเร็วนะครับ ตัวที่สองมาเร็วนะครับท่านผู้ชม นะครับ
มาเร็วมาเร็ว
โค้ง โค้งอย่างสวย
โค้งมาแล้วนะคะโอ้ สวยจริงๆค่ะ
อืมอืม อืม อืม
ตัวที่สองมาไว
อยู่ที่นี่ไม่มีลมนะคะแต่
หมดแล้วหมดแล้ว
น้ำหมุนวนตลอดเลย
เป็นเรื่องอย่างน้อนี่ขาดจ่อย
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาเลยนะคะสี่สิบสี่ท่านเนาะ หลักหน่วยเลขหนึ่งนะคะ
ว่าสิมาทำพิธีขอ แล้วแต่ปู่เพิ่นสิเมตตา แต่วันนี้เพิ่นก็ประทานพรมาให้หรือว่าประทานโชคลาภมาให้ เพิ่นก็ให้แนวทางมาจังซี่
ครับ
อืมท่าน พี่น้องชอบ ก็เอาไปพิจารณาเอา ท่านบ่ชอบก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นให้แนวทางแบบนี้ แต่ว่าสำหรับจานจานก็ยึดมั่นในจุดจุดนี้ว่าเพิ่นให้มาแบบนี้จานก็สิเอาจังซี่ คือมันเป็นแนวทางของเฮา เพราะว่า จานก็เลยว่าให้พี่น้องมีโชคมีลาภหรือว่าผู้ใดมีโชคมีลาภ ก็ อ่า ที่ว่าอยากสิทำบุญกุศลหรือว่าร่วมสร้างเพิ่นก็ อ่าให้ อ่าซอยพอจรวดเพิ่นสร้างให้ได้เด้อพี่น้องเด้อทำบุญกุศลนั่นล่ะ
สาธุสาธุขอให้มานะคะจะได้ร่วมสร้าง
แม่น แต่ว่าที่นี่จานให้มื้อนี้ก็คือว่าให้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะให้ไปหาลอตเตอรี่เอา เพราะว่าเที่ยมีโชคมีลาภ เพราะว่าจานก็เลยบอกว่า อืม อันนี้มันคือเป็นโชคลาภ จากปู่เพิ่นเดี๋ยวแต่เพิ่นสิเมตตาเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้บ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิเลขออกตัวใดไปจังได เฮาก็ขอแนวทางเพื่อว่าสิไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพื่อได้ไปหยิบหาลอตเตอรี่สักใบสองใบ ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะดีก็เฮาอ่า จักว่าสิซื้อตัวใดดี เพราะว่าฉะนั้นก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวจะชอบเดี๋ยวจะมักแต่สำหรับจานจานบอกไว้ก่อนว่า สำหรับแนวทางนี่คือแนวทางของจานเนาะ จานได้บอกว่า
เออนั่นตัว
แม่นสิดังมาแต่ไส ก็ อย่าทิ้งเลขหมู่นี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอืมเพราะว่าก็ได้บางทีอาจารย์ก็เลยฝากไว้แหน่ เที่ยนั่นก็เที่ยเป็นโชคเป็นลาภเที่ยเป็นสิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อืม ก็ขอให้พี่น้องที่มามื้อนี้ก็ขอให้ เฮงๆร่ำๆรวยๆเข้าดีน้ำดีหน้าดีเด้อพี่น้องเด้อ
ของแพงเนาะ
เอาไป พิจารณามึงเด้อแม่เด้อ บางทีก็ได้ อาจารย์ก็อาจารย์เห็นได้ยังซี่อาจารย์ก็เห็นกันอยู่สุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าอาจารย์เขียนให้แน่
อืมอาจารย์ก็แนวทาง
เขียน ขอบยันใส่ให้แน่
เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้เด้อ
ยกยกเนี่ยครับขันยกเนี่ย ยกขันเนี่ย
อ่ะ
อย่ามัน
เดี๋ยวอาจารย์สิเขียนให้
คือมันไฟคือมันเหมือน
เปิดไฟแน่
ขยายไฟไหมครับ
นะครับขอไฟมาหน่อยแน่เพิ่นว่า เออเปิดไฟให้อาจารย์แน่เด้อ
อาจารย์บ่ค่อยเห็นกัน
บ่ใครสว่าง
มาใกล้ๆเพิ่น
เตรียมตัวพี่น้องเด้อ หาเราเด้อ
นาทีระทึก
พูดตามดังๆนะตอนอาจารย์เขียนนะครับ
ลงช่องสาม ลงช่อง
วันที่เลขหนึ่งแล้วเด้อเลขหนึ่ง
หนึ่งอ่ะหก หนึ่งหก
ตัวนี้แหละมันจะมาเนี่ย
วันที่ครับวันที่
อ๋อที่ที่
วันที่สิบหกวันที่สิบหก
วันที่สิบหกธันวา
วันที่พี่ประวัติเคยพูดเรื่องงวดที่แล้ว ผมจำพี่ประวัติได้พูดที่แล้วงวดเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
อาจารย์ฝันฝันเนาะฝันเมื่อวันสองสามหมื่น
อืม
ฝัน
ครับ
บอกความฝันสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าได้รดน้ำมนต์ ก็เลยว่าเฮ้ยรดน้ำมนต์มันเป็นอย่างเนาะพี่น้องว่าที่นี่เราสิไปรดอยู่ไสอาจารย์ก็ยังบ่ทันหูอยู่ แต่อาจารย์ก็เลยฝันฝันว่ารดน้ำมนต์อาจารย์ก็เลยว่า อาจารย์ก็เลยว่าเอ๊ะอยากสิได้แนวทางไป พิจารณามึงเด้ออาจารย์ก็เลยว่าเอ๊ะ ขันน้ำมนต์ของอาจารย์มันคืออย่างอาจารย์ก็เลยว่าเอ๊ะเราว่านี่เราอาจารย์ก็จับไม้ ไม้ก็ไม้สิบน้ำมนต์ เอ๊ะมันคืออย่างวะอาจารย์ก็คิดคิดมึงก็ โอ้ จะได้ไปลดทางไหนเนาะน้ำมนต์ก็ได้ก็เลยว่า
นาทีระทึกใจมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ นิดเดียวแค่เดียว การเดียวเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกพันคนเลย
แปดศูนย์
แปดศูนย์
โอ้เม็ดเดียวแปดศูนย์แปดศูนย์เม็ดเดียว
ลอตเตอรี่เก็บไว้ให้เด้อ
ไปเลยแปดศูนย์ สาธุสาธุ
อ่าพูดดังๆเด้อพูดดังๆเด้อ
แปดศูนย์เหรอพี่น้อง
แปดศูนย์เด้อแปดศูนย์
แปดศูนย์แล้วครับพี่น้อง
เก้า
สี่
หนึ่
หนึ่ง
ง
สาธุ
สี่หนึ่งตามด้วยสาธุ
สาธุ แปดศูนย์เก้าสี่หนึ่งเลย
รอนะครับผู้ชมยังรอนะครับรอ
ลอตเตอรี่บอก ล็อกสเปคแล้ว
ลอตเตอรี่นี่หากันฟังเลยอยู่
ล็อกสเปคให้นะลอตเตอรี่
โอ้
หาคือว่าผมกับเก่าตัวเดียวกันนะ
หก
หกเก้า
หกกับเก้าเก้าอาจารย์ก็เลยบอกว่า
สี่หนึ่ง
อาจารย์ก็เลยบอกว่านะ
ครับ
จังไดก็ให้โยงนี่นะ
โยง
เนี่ย นะ เนี่ยตัวเนี่ย เพราะว่ามันหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันนะ
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งหรือว่าหกสี่หนึ่งเนาะนะครับ
โอ้
นะครับ
ท่านผู้ชม
เอา
เก้าสี่หนึ่งหก
เก้าสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งเม็ดเดียวแปดศูนย์เนาะ
แปดศูนย์ศูนย์แปดอย่าลืมนะครับแปดศูนย์ศูนย์แปดเน้นสองโตเท่านั้นนะครับ
กลับนะ
กลับกลับด้วยนะนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เอา รอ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 ครับท่านผู้ชมอ่าท่านนี้ออกไปก่อนนี่เสียดายด้วยนี่เออ
อย่าเฝ้าไปเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ
อ่าช่างช่างช่างมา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 เออเอออยู่นานๆหน่อยจีอู้
อ่านะครับท่านผู้ชมนะครับเก้าสี่หกสี่สี่หนึ่งนะครับ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ
หนึ่งเก้านะครับท่านผู้ชมนะครับผม
สี่หกนี่มีมีคนที่แอดถ่ายคลิปอยู่เนาะอ่าเพื่อนฝันว่าเอ่อล่างนี่สี่หกนะครับท่านผู้ชมลองลองเบิ่งเนาะอ่า
ดูนะครับ
เด็ดที่แปดศูนย์เด็ดที่แปดศูนย์เด็ดที่แปดศูนย์
อ๋อนะครับในในไลฟ์สดไอ้ Facebook ไม่ใช่ดิ YouTube แอดบัดดี้ลงนะครับ แต่ว่าแอดไลฟ์สดทั้งเพจนำเนาะมันมันสองมือมันถือแหละนะอืมในใน YouTube ไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชมบ่ลงนะครับบ่ท่านใดเลขเอ่อเอ่อลงยันอยู่
เลขเลขเนี่ยเลขตัวนี้มันเลขตัวนี้มันคล้ายๆมันดิ้นดิ้น
กันนะกันนะ
แย่งกันโทษนะแต่ว่ามันอาจารย์ก็คิดว่าคิดว่าต้องต้องต้องนี่เพราะว่า อาจารย์แต่ว่าเลข
โอ้ยเม็ดเดียวแปดศูนย์
แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม เอ่อแอดสิจำบ่หมดได้ครับนี่ เก้าสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งเก้าสี่หกสี่สี่หนึ่ง เอ่อนะครับงวดที่แล้วมีห้าโตมางวดนี้ ก็ห้าโตคือกันเนาะนะครับห้ากับแปดศูนย์เด้อ นะครับเลขสี่โตนี่ตัดบ่ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ อ่าแปดศูนย์เม็ดเดียวนำเนาะนะครับอืม ก็คิดว่าท่านผู้ชมน่าสิได้นะครับได้กันหมดทุกคนแล้วเนาะ นะครับ
ชอบแปดศูนย์ครับ
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ชอบนะวันนี้
ครับ
พูดถึงที่ว่า ทำน้ำมนต์แล้ว ได้เห็นตัวเลขแล้วรู้สึกว่าอาจารย์อาจารย์ชอบอยู่ ก็คือว่าอาจารย์คิดว่าถ้าใคร สำหรับอาจารย์นะอาจารย์คิดว่างวดนี้คง คงมีศูนย์
คงมีศูนย์
ครับผมถ้า
อืม
ถ้าสำหรับแนวทางอาจารย์อาจารย์คิดว่า ศูนย์ต้องมา
ศูนย์ต้องมา
ครับ
แน่
แต่สำหรับอาจารย์อาจารย์ก็
อืม
ก็
ศูนย์แปดตรงกับเลของค์ปู่ด้วย
ก็ ก็ก็ชอบศูนย์นั่นแหละเพราะว่า
อืม
แต่แต่ว่าถ้า ยังไงก็ฝากพี่น้อง ที่คอยติดตามอาจารย์เด้อยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้
ครับผม
ร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะอันนี้อาจารย์ให้เป็นแนวทางเด้อไปหาซื้อลอตเตอรี่เอา
อืม ครับผม อืม
คือ อ่า หากแม้นว่าอาจารย์สิ่งใดที่อาจารย์ผิดพลาดพลั้งไปหรือว่าด้วยเจตนาก็ดีหรือไม่ได้เจตนาก็ดีอาจารย์ก็ขอโทษด้วย
ครับ
อ่าบางทีอาจารย์ก็อาจจะ อ่าไม่เหมาะสมในส่วนส่วนไหนอาจารย์ก็ฝากขอโทษด้วย
ครับ
อ่าทุกคนที่มาวันนี้อาจารย์ก็ ภาวนาก็ขอให้ร่ำให้รวยทุกๆคนเด้อ
ครับ
พี่น้องหรือว่าทางช่อง YouTube ก็ดีคนสุรินทร์ทีวีก็ดีทุกๆช่องก็ดีที่มาวันนี้อาจารย์ก็ภาวนาให้ให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆก็แล้วกันวันที่สิบหก หรือปีใหม่หรือตลอดไปก็ขอให้ดีดีๆข้าวดีน้ำดีนาดีฝนดีเด้อพี่น้องเด้อเจีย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 
ครับ สาธุสาธุสาธุ ครับผม
ฝันว่าเหมือนเหมือนงวดที่แล้วอ่ะฝันว่าน้ำขึ้นมาถึงหน้าอก
อืม
แล้วก็ก็หวยออกจริงๆตรงตรงที่มาขอกับปู่ไว้
อ๋อ
ครับเป็นเลขเลขความฝัน
เลขความฝันเดี๋ยวก่อนผม
ครับ
เอาความฝันกับช่างจรวดหน่อย
แล้วแล้วงวดนี้ฝันฝันว่ายังไง
ฝันว่ามีพ่อขาวแม่ขาวมาเต็มเนี่ยบริเวณเนี้ยเต็มหมดเลยครับ และก็มีมีผู้ชายคนที่มีชฎามีแต่งกายที่ยับมาด้วย
อ๋อ อืม
ว่าเลขอยู่ในศาลองค์ปู่นี่แหละไม่ต้องไปซื้อไกลว่าอย่างนี้
ครับ
ครับ